ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดเมนูยำไส้กรอกเด้อจ้า มาเฮ็ดแนวกินกันจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นไส้กรอกรมควันเด้อพี่น้อง คนอร์ก้อนลงไปจ้า เติมหมูลงไปนำจ้าพี่น้อง นี่ล้างหมูสะอาดแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า ต้มเสร็จแล้วพี่น้อง ไส้กรอกกับหมู ตักใส่หม้อเลยจ้าบัดนี้ มายำกันเลยจ้าบัดนี้พี่น้อง บีบบักนาวใส่จ้า บักนาวแล้วก็น้ำปลา โอ้ แล้วก็น้ำตาล บักนาว น้ำตาล พริกไทยจักหน่อย น้ำปลา ใส่หอมบักพริกลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าพี่น้อง ยำง่ายๆ เป็นลูกโดดเลยพี่น้องเอ้ยนะ ผู้ใดมักกินเผ็ดก็ตำบักพริกใส่ง่ายๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ คลิปให้เบิ่งดูๆ จ้า บ๊ายบายจ้า